หลังจาก ไปเสร็จหมอเขาก็ดูว่า มันเป็นโรคนี้
ค่ะ
แต่เดิมทีก็ไม่เจอตอนคืนก็ไม่เจอกลางวันอีกทีถึงทีซีสแกนแล้วก็เจอ
อืม อืม
เสร็จก็รักษาแกมา ก็อยู่ ICU เลยนะตอนนั้นเขาให้อยู่ห้อง
ค่ะ
ICU ห้องดู ก็อยู่ได้ 2-3 วันแล้วก็ออกมาห้องปกติ
ค่ะ
แล้วก็ไปฝึกกายภาพบำบัดอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่หลังจากนั้นอีกสัก2 เดือนกว่า3 เดือนไปให้แกตรวจอีกรอบนึง
ค่ะ
แกก็คุยเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
เรื่องไอ้สูตรของแกนี่นะ
ค่ะ
เราก็สนใจเสร็จแล้วก็ไปหาซื้อมาแล้วมาทดลอง ต้มเสร็จแล้วก็ กินดูกินทุกวันเลยนะ
ค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นหิ้วมาด้วยเนี่ยนั่งกินเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
แล้วก็ได้ประมาณสัก3 เดือนเนี่ย แล้วก็ไปตรวจใหม่ปรากฏว่าไอ้ที่มันตีบนั่นน่ะมันขยายมาครึ่งหนึ่ง
ฮะ
เราก็เริ่มดีใจแล้วก็กินต่อประมาณสัก4 เดือนมั้ง
ค่ะ
4 เดือนเสร็จทีนี้ไปตรวจมันหายหมดเลย
อ๋อ
ไอ้ที่มันตีบมันโล่งหมดเลยโอ้ก็ดีใจ
ในสมอง
ในสมอง
อืม
ตอนแรกนี่มันตีบหนักขนาดไหนอะคะ
มันก็ตีบประมาณเซนหนึ่งมั้งที่คุณหมอว่านะประมาณสักเซนหนึ่ง
อืม
ตีบด้านขวา ด้านซ้ายก็ไม่มีแรง
ค่ะ
ลักษณะนั้นมากกว่า ก็อารามอยากหายอ่ะหมอบอกเสร็จปุ๊บอันนี้แกบอกว่า ถ้าไม่สนิทนี่ก็ไม่บอกกันนะอันนี้มันผมเป็นหมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ อืม
แต่อันนี้มันเป็น มันไม่ใช่สมุนไพรนะคุณเป็นอาหาร
ค่ะ
ลองไหม เราก็อยากหายเราก็ไปลองเสร็จมันหายจริง
ค่ะ
มันหายจริง
พี่ ปฐมจะฝากผ่านไปยัง คนที่ป่วยเป็นโรคนี้หรือว่าต้องการป้องกันเกี่ยวกับโรคนี้ยังไงบ้างไหมคะหลังจากเราใช้เนี่ยค่ะ
โรคนี้จริงๆแล้วเนาะมันต้องป้องกันก่อนนะถ้าเกิดรักษามาถ้าเจอ ไม่ถูกวิธีเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปนะฮะ
อืม
ต้อง อย่างที่คุณหมอแนะนำนั่นแหละต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ ผมนี่หลังจากเป็นนี่นะผมจะ ออกกำลังกายเกือบทุกวันนะตอนนั้นนะ มันคงผสมผสานด้วยทั้งกินยาแผนปัจจุบันด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็กิน 3 อย่างเนี่ยที่ต้มเนี่ยนะด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
สามตัวอืม
ปรากฏว่ามันหายจริง
อืม
ผมจะเลิกแล้วเขายังไม่ให้เลิก
ค่ะ
ยาก็ไปหาพบหมออยู่ 2-3 เดือน 3 เดือนครั้งไปพบอยู่ไปเช็คดูแต่
อืม
ตรวจเขาเรียกอะไรเขาบอกว่า ทำ TC สแกนมา3 รอบแล้วก็ไม่มีละหมดละ
ค่ะ อืม
อีกสักพักหนึ่งก็จะถามคุณหมอเลิกกินได้ไหม เลิกกินยาหมอนะแต่ยาต้มนี่ผมก็แนะนำให้คนอื่นกินญาติพี่น้องนี่ผมก็แนะนำให้กิน
ค่ะ ทุกวันนี้ก็กินยาต้มอยู่
นานๆไม่ค่อยกินไม่ได้กินทุกวัน
ค่ะ
ก็หลังจากมันดีเสร็จก็ละเลยมันไป
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้กลับมาละกลับมาอาทิตย์หนึ่งก็ต้มสักวันสองวันวันสองวันเนี่ยแต่ตอนป่วยนะกินทุกวัน
อืม อืม
ตอนป่วยนะโอ้ต้องพกมาที่ทำงานด้วยกินทุกวัน
ค่ะ
อันนี้ในฐานะผู้มีประสบการณ์เรื่องต้มกินเนี่ยค่ะ
ครับ
มันต้มยากไหมคะที่เราทำ
มันง่ายมาก มันง่ายมากคือผมไม่ซีเรียสว่ามันต้มถูกวิธีหรือไม่ถูกวิธีนะ
ค่ะ
ผมก็เอาอย่างละ1 กรัมละอย่างละส่วนเท่ากันนะอย่างกรัม ก็ใส่น้ำประมาณสัก2 ลิตรนอกนั้นก็มาต้มให้พอรู้ว่า มันเริ่มมี
คน
มันเริ่มผสมกันแล้วเนี่ยเราก็มาทานแทนน้ำหรือแทนน้ำชาแค่นั้นเอง ง่ายไม่ต้องคิดว่ามันต้องต้มนานเท่าไรแล้วเท่าไหร่ก็เหมือนต้มแกงปกติแหละ
มันทานยากไหมคะ
ไม่อยากเป็นน้ำขิง อย่าง
ขมไหม
ไม่ขมอย่างอื่นหายหมดไม่จะเป็นขิงอย่างเดียวรสชาติเป็นน้ำขิงต้มอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราตรวจสุขภาพนี่นอกจากไอ้ค่าโรคที่เราหายนะค่าอื่นมันเป็นยังไงบ้างคะได้ดูไหม
ก็ส่วนใหญ่ที่คุณหมอบอกตับคุณดีไตคุณดี นะฮะ ตอนนั้นไขมันก็ลดลงก็พอละแค่นี้ก็น่าจะโอเค โรคคนแก่เนาะ พวกนี้
แล้วมันมีผลอะไรอย่างอื่นไหมคะถ้าเรากินอะไรเงี้ยเราเท่าที่ดูค่ะมีบ้างไหม
ยังไม่รู้นะกินมา 3-4 ปียังไม่มีอะไรข้างเคียงเพราะผมถือว่ามันเป็นอาหารมากกว่ามันคงไม่ใช่ยาเพราะปกติคนก็กินกันอยู่แล้ว
อืม
เห็ดก็กินกันเห็ดหูหนูดำนี่ยิ่งผัดใส่ไข่ยิ่งอร่อย นะ พุทราจีนนี่เห็นไหมเวลาเขาใส่ชงใส่ชามันก็มี แล้วก็ขิงก็ต้มน้ำขิงกินมันก็กินอยู่แล้วไง
ขิงแห้งอะไรไหมคะหรือว่ายังไงอะคะ
ไม่ก็ผมที่ผมใช้กับตัวเองนี่คือเป็นขิงสดหาซื้อได้แถวท้องตลาดทั่วไปนี่ละ
ค่ะ
จานละ10 บาท20 บาทนี่ละไม่ต้องซื้อมากเพราะเราผ่านตลาดบ่อยเราก็ซื้อได้
ค่ะ แล้วพุทราจีนนะคะ
พุทราจีนก็ขายตามร้านขายของชำแต่ของจีนนะถ้าจะดีเห็ดหูหนูดำนี่น่าจะเป็นของจีน
ค่ะ อืม
มีความเชื่อว่าของจีนน่าจะดีกว่า ของจีนเนี่ยดอกเล็กๆของไทยดอกใหญ่ๆหน่อยแต่ถ้าไม่มีผมก็ต้มของไทยนะแรกๆก็หาซื้อไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็เอาของไทยต้มตอนหลังก็ไปเจอของจีนก็เอาของจีนต้ม